สวัสดีมาทุกคนนะอยู่ locknas นะกับ การเปิดกาชาวันนี้ก็ เอเลบีสกลับมาแล้ว หลังจากที่เราเนี่ยเคยเปิดเอเลธรรมดาได้ แบบว่า NP5 ไปแล้ว เราก็อยากได้เอเลบีส NP5 เหมือนกันนะ แต่ว่า เนื่องจากรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยมันจะเกลือ มากกว่าปกติเป็นการปรับ rate ของเกม เพราะงั้นเราจะมาเปิดสัก 60 roll แต่ถ้าเกิดแบบใน 60 roll เนี่ยไม่ออกเลย เราก็จะพอ ถ้าเกิดออกเนี่ยเราก็จะเปิดใน60 roll เมื่อกี้โหลดนี่ มาวะ ต้องการ NP5 นี่ก็คือ ต้องการ 3 ตัว มาไหมมาไหมมาไหม ไม่มา มาไหมมาไหมมาไหม หมดนาน10แล้วนะ ผมไม่ได้แน่เลยว่ะ 20 โลแรกดูหน่อยแล้วกัน ไม่ได้ เฮ้ย นี่ได้ปะเนี่ย ถ้าหมุนธรรมดาก็ไม่ใช่แล้วป่ะ 30 โอ้โห จบแล้ว ผมว่าไม่ได้แล้ว มาไหม ดันรู้ เชื่ออีกแล้ว โอ้โห C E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  แล้วมันไม่มีบีท4ดาวไง 40 40 เอาเมื่อกี้โลนนี่ 40 แล้วนะ เรียลี เฮ้ย เฮ้ย เอ้า มาว่ะ เฮ้ย แสดงว่า เฮ้ย ไม่ ว้าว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  เฮ้ย ได้มาแล้ว ตัวที่3 เย้ โอเค เปิด 60 โล อ้าว มาลิอะ ไม่ต้องแบบกระพริบอะ ถ้าไม่กระพริบก็จบ ก็ลาก่อน ก็ลาก่อน มันต้องไม่ปิดไฟ ปิดไฟ มาแล้ว เปิด 60 โล 10 ไม่กระพริบ ข้ามไปเลย ไม่กระพริบ ไม่ ถ้าไม่ดับก็ข้ามไปเลย โอเค 20 ตุบตุบ ไม่ได้ ไม่ได้ 30 ได้ตัวหนึ่ง ก็ดีแล้วนะ กลัวเกมปิดก่อนจะได้ครบจังอะจริง เอาเถอะ ไฟไม่ดับ โอ้40 40จังวะ น่าจะแล้วนะ ปิด 50โอ้เพชรเริ่มไปเยอะแล้วว่ะ ดับ ไม่ได้ มันไม่ดับก็จบแล้ว ไม่ดับ จบ 60แล้วนี่ เพื่อนผมนับผิดไปว่า ดับ ไม่ได้ ไม่ได้ หมดแล้ว ไอ้เฮไฟทศนี่ไม่ได้เลย เซเบอร์ ผมเสียดายมากเลยที่ไม่ได้เอาตอนแจกฟรีนะ น่าจะหมดจริงแล้วอ่ะ สุดท้ายแล้วครับ กด เราก็เป็นอย่างนี้ตลอดอะเกมเนี้ย เอาเฮ้ย ตัวอะไรวะนะ เฮไฟทศใช่ไหม มันมีหน้าตู้ไง อ้าว เย็นชิง เอ๊ะ ใช่ไหม ไม่ดับ ก็โหลดเย็นชิงนั่นแหละ โอเค อ้าว เฮ้ย จอกดำว่ะ โอเค ยอม
やあ、というわけでクラスアサシン遠征だ。ところで黙っていれば色男って褒め言葉なのかね、あれ。
แต่แบบเราต้องลาจากเอเล่อะไรแต่เพชรมัน300มันก็ไม่ได้น้อยนะ เอาเหอะได้ตัวหนึ่งแล้ว มันก็ ถือว่าโอเคแล้ว เก็บไว้ <laughs> โอ้โหไม่จบก็ได้ ดับไหมไม่ ไม่มีแล้วล่ะ เก็บไว้ให้กาลฮัต อยากได้กาลฮัต โอ้จบละ พอ นั่นไงโอเค ได้มา1 NP ครับ เจอกันใหม่ในเรียนรอบหน้าแล้วกัน รอบละตัวหนึ่งเนี่ย
ようこそ、レオナルド・ダ・ヴィンチの教
กลัวเกมมันปิดโกน กลัวเกมปิด NP 3 ไม่เป็นไร ค่อยเป็นค่อยไป ชีวิต เดี๋ยวก็มี ไปเรื่อยๆ <laughs> อย่าปิดก่อนนะ ไม่ก็รีอีกรอบเดี๋ยวมาอีกรอบโอเคไหม
そろそろクエストに戻る？
ไปประกาศรหัส
いいよ。
โอ้แล้วมึง
その代わり、
ไป
戻ってきたらまた新しい話を聞かせてほしいな。
จบ จะ6 นาทีนี่ 6ไปเลย